สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาร์ลิ๊งสุรินทร์นะครับตอนนี้พี่ดาร์ลิงมาอยู่ที่ สนาม จังหวัดยโสธรนะครับสนามแข่งเรือประเพณีเรือยาวนี่เจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหล อันนี้ จะคนไปไหนครับผมจะไปไหนครับเนี่ยจะไปไหนครับ
เอาเรือมาลงครับ
อ๋อลงเลยใช่ไหมครับลงแข่งด้วยนะวันนี้เนาะกี่ฝีพายครับผม
55ครับ
55ฝีพายท่านผู้ชมเจ้าแม่คำไหลมาจากไหนครับผม ศรีสะเกษอ๋อศรีสะเกษ อันนี้เจ้าแม่คำไหลท่านผู้ชมเนื่องจากตอนนี้พี่ทีมกำลัง นำเรือไป ลงเพื่อที่จะแข่งขันนะครับวันนี้55ฝีพายโอ้โหขอให้โชคดีนะครับผมโชคดีเด้อโชคดีนะครับ55ฝีพายนะครับผมตอนนี้กำลัง เตรียมที่จะนำลงสนามนะครับอันนี้คือเป็นเจ้าแม่คำไหลเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ55ฝีพาย เดินทางมาจากศรีสะเกษแล้วนะเนี่ย เพื่อ มาไกลเหมือนกัน อ๋อวัดสะพังทองนะครับผม คุณอามาจากอำเภออะไรครับผม
กันทรมครับ
อำเภอกันทรารมเนาะ ที่นั่นน้ำท่วมไหมครับศรีสะเกษน้ำท่วมไหม แต่มาได้เนาะ ขอให้โชคดีครับเด้อเอาลงตรงนี้ใช่ไหมครับผมลง ตอนนี้กำลังเจ้าแม่คำไหลกำลัง นำเรือลงสู่ สนามนะครับ จะพาไปชมบรรยากาศตอนนี้ก่อนโอ้โหลมแรงมากเลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูว่าลำที่เดินกำลังเข็นมานั่นน่ะ เป็นเรืออะไร โอ้ลมแรงมากเลย อันนี้คืออะไรเนี่ยอ้าว สวัสดีครับ อ๋อแต่ละคนก็กำลังทยอยลงไปที่สนามท่านผู้ชม อ๋ออันนี้เรือของบ้านนั่นนี่ ของนี่เหรออ๋อ เมื่อกี้เราขอว่าของไข่ว่างั้นอ่ะ อันนี้กำลังลงไปที่สนามใช่ไหม อ๋อดูเรือกำลังลงไปที่สนาม อันนี้หงส์พระมหาราชหงส์พระมหาราชนี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น40ฝีพายหรือว่า55ฝีพายแต่ก็มีเรืออยู่ 50 40ฝีพายด้วยนะครับ เมื่อวานเห็นลงแข่งไปแล้ว ของ หงส์พระมหาราชเมื่อวานนะครับ ใน ประเภท40ฝีพายนะครับผม ส่วนลำนั้น เป็น อะไรนะ เจ้าขุนเนน เจ้าขุนเนนนี่ก็ เมื่อวานน่าจะแข่งไปแล้วอันนี้ที่ไหนครับผมสวัสดีครับผมทีมไหนครับ
เรืออะไรนะพี่นัท
เรืออะไรครับ
สีตึก
ศรีสตึกแล้วครับวันนี้แข่งด้วยนะครับเนาะ
ครับ
55ฝีพายเนาะครับ
ครับ
ปีนี้สตึกได้จัดไหมครับ
จัด จัด แล้ว
จัดทุกปีเนาะครับเนาะ
ตึกจัดยัง
ยังครับพฤศจิกายน
ยัง ครับ
โอเคขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากครับครับ56เนาะเดี๋ยวจะตามไปเจอที่นั่นนะครับเนาะคอยช่วยนะครับเด้ออากาศลมมันแรงมากท่านผู้ชม ลมแรงมากเลย พี่ก็ต้องครับอันนี้ทีมไหนครับผมทีมไหนครับ เจ้าย่าเนาะ55เหมือนกันไหมวันนี้ครับ โอเคพี่ต้องโชคดีเด้อโชคดีนะครับ อ๋อครับ ทีมเจ้าย่า ครับ เจ้าย่ามาจากไหนครับผมเจ้าย่ามาจากที่ไหนนะครับ อุดรธานีผู้มาไกลจังเลยเนาะ ครับมาจากอุดรธานีท่านผู้ชม โอเคนะพี่รักคุณนะครับ มาจากอุดรธานี จริงเหรอ บอก เนี่ยมีห้องน้ำใช้ด้วยกันรีบไปเก็บตัวนั้นก่อน ตอนนี้กำลังลง เนี่ยครับท่านผู้ชมวิธีนำลง เรียบร้อยท่านผู้ชม
ไหลมาไหลมา คุณแล้วคุณแล้วไหลไหล
อันนี้เรือ จะไม่ธรรมเนียมนี่เจอกันอีกแล้วจะไม่ธรรมเนียม อ๋อ เนี่ย เจ้าแม่คำไหล ลงเรียบร้อยผู้ชมโหยาวมากเลยนะครับ
ไป
อ๋อ ลงเรียบร้อย ผู้วิ่งดังว่าหอบเลย เจ้าแม่คำไหลท่านผู้ชมลงเรียบร้อย
คุณบอก
อันนี้ลงต่อ ใช่ไหมครับไลน์มาจากไหนครับผมมาจากที่ไหนนะ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษท่านผู้ชมเมื่อกี้ทันรอบหนึ่งศรีสะเกษใช่ไหมครับไหล
เมื่อวานบุตรพายทำโทษไปเอาหัวเฮือกับงานเฮือ
มาจากศรีสะเกษอันนี้ทีมอะไรเนี่ย <coughs> กำลัง นำลง ประเภทเรือไม้นะครับ สวยงามมากแล้วก็ยาว เนี่ยดูสิดูใกล้ๆเลยว่าความสวยความยาวสลวย จะเป็นอย่างไรพี่จะตก <laughs> เฮ้ยเกือบหล่นแล้วเมื่อกี้นะ โอ้คึกคักแล้วล่ะ พอสายๆก็เริ่มคึกคักท่านผู้ชม หลังจากลงเรือเสร็จก็เอาสลีไปเก็บนะครับเพื่อที่จะได้ ทีมอื่นจะได้ใช้ช่องตรงนี้ ลงที่เดียวกันนะครับผม หักเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้โดนลมโค่นล้มเลยโหเสียหายเลย เรือตอนนี้ก็แต่ละทีมก็กำลังทยอย นำเรือเข้าสู่ ลงสนามนะท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับจะไม่ธรรมเนียมใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับเจอกันแล้วนะครับสวัสดีด้วยครับเด้อเมื่อวานนั่งชมอยู่ที่บ้านอยู่เหมือนกันนั่งชมอยู่
ครับ
สวัสดีนะครับนะครับกินข้าวหรือยังเนี่ย
ยังครับ
อ๋อเหรอ
กินพร้อมกันครับ
ครับผมครับครับ อันนี้เรือ อ๋อ เทศบาลบุรีรัมย์อันนี้ ตึกแน่นอนเลยเนาะชื่อเรืออะไรครับผมเนี่ย
ชื่อเรือไอ้แม่อร
อ๋อแม่อรพินเนาะมาจากสตึกเหรอครับผม
บุรีรัมย์ครับเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เนาะอ๋อ โอเคขอให้โชคดีนะครับเนาะมาไกลมาจากเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชม แม่อรพินเนาะ เห็นแต่เมื่อวานเขาประกาศชื่ออยู่เหมือนกัน โอเคครับตอนนี้กำลังนำเรือลงสู่สนามแล้วครับเนาะขอให้โชคดีเด้อ ครับกระเป๋านะครับเนี่ยวิธีเข้าลงก็จะ ช่วยกันนะครับ โอเคนะครับเยี่ยมเยี่ยม ขอให้โชคดีนะครับผมมาจากบุรีรัมย์ท่านผู้ชมมาไกลมากเลยมาลงสนามเดี๋ยวสตึกก็เจอกันอีกทีหนึ่งรอบหนึ่ง เยี่ยมครับขอให้โชคดีนะครับ ยาวมากเลย55ฝีพายเนาะ เนี่ยครับเรือสวยมากเลย สีสตึก ขอให้โชคดีนะครับไปดูพิธีเขาจะเอาเรือลงนะครับ น่าจะยาวมากทีเดียวนะครับแม่อรพินนะครับ ช่างก็ต้องเก็บ นกให้แน่นหนานะครับ ความสวยงาม สีสตึกนะครับเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ55ฝีพายท่านผู้ชม เป็นเรือที่ มาตรฐานความยาวมากทีเดียว
จอดอยู่ตรงนั้น เอายางร่องไปครับ เอายางมาร่อง
ตอนนี้กำลังลบเพื่อให้มาตรมั่นติดมั่นอยู่กับตัว เรือนะครับ เดี๋ยวสายๆได้ชมบรรยากาศของแม่อรพินอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะอีกสักครู่หนึ่งตอนนี้เรือนั้นกำลังเอาลงเดี๋ยวตามไปดูอีกนิดหนึ่งเทพเนรมิตมั้งกำลัง ลงแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยดูไว้ ฝีพายตรงนั้นเลยครับผม เยี่ยม กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกลำก็เตรียมตอนนี้เรือนั้นกำลังเอาลงแล้วครับ จากบุรีรัมย์ครับผม ตอนนี้เรือเทพเนรมิตกำลัง นำลงสู่สนาม ค่อนข้างจะลำยาวเหมือนกัน
ไอ้ก็ตู่เจ๊
โทรศัพท์ใครเมื่อกี้น่ะ อืม